สวัสดีครับ พวกเราเคยมีคำถามกันต่อไปนี้ไหมครับ ว่าเคส trauma เมื่อไหร่ต้องฟิล์ม C spine เนาะ และถ้าส่ง imaging จะส่งอะไรดี แต่คนนี้ถอด collar ได้ไหม ถ้าไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่จะถอดได้นะ แล้วทำไมอาจารย์ให้ C spine flex extend ก่อนถอด collar สิ่งนี้มันช่วยบอก instability จริงหรือไม่เนาะ อ่ะวันนี้มานำเสนอ Traumatic Spine Imaging Protocol and Hard Collar Clearance เนาะซึ่งว่าเป็น reference บางส่วนของ Youmans Edition 7 บทที่ 302 ก็คือ Assessment and Classification of Spinal Instability ซึ่งใช้ในการทบทวนสอบบอร์ดอ้างอิงตาม Youmans Edition 7 เนาะโดยผม Wasawat Muninthorn นะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Imaging Protocol ใน Trauma ของ C Spine แล้วก็ TL Spine นะครับ ซึ่งไม่ได้มาสอนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านฟิล์มหรืออะไรเนาะอันนั้นจะเป็นบทอื่นนะฮะ ต่อไปมาเริ่มมาดูที่แบ่งเป็นส่วนของ cervical ก่อนนะครับ ก็คือตรงส่วนคอเนาะ ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ย คนไข้ถึงจะต้องฟิล์ม C spine เนาะก็คือเราจะมีguideline ซึ่งเป็น clinical guideline เนี่ย ใช้ในการดูว่ามี spinal instability หรือ significant injury หรือเปล่าเนาะซึ่งเป้าหมายในการเขาคิด guideline พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการ diag ว่าคนไข้มี neural element compression ไหมหรือมี spinal instability ไหมเนาะ ซึ่งว่าเขาต้องการทำให้มันแบบ accurate มากที่สุด แล้วก็เหมือนมีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วยเนาะเพื่อให้คนไข้ไม่จำเป็นต้องฟิล์มโดยที่ไม่จำเป็นเนาะหรือไม่ก็แบบต้องใส่ hard collar นานไปโดยไม่จำเป็น ซึ่งจริงๆแล้วตัว hard collar เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างแข็งเนาะอาจทำให้เกิด impaired venous drainage ได้โดยเฉพาะคนที่ยิ่งมี brain injury ร่วมด้วยเนี่ยการที่เราไปใส่ hard collar โดยไม่จำเป็นไว้คนไข้คอพับบางทีเนาะกลายเป็นว่า jugular drainage แบบเขาแย่ลงกลายเป็นว่า intracranial pressure ของเขาดันเพิ่มขึ้นเนาะหรือไม่ก็มี pressure sore ulcer ได้ คนไข้นี่คือเป็นตัวอย่างของรูป hard collar เนาะคนไข้เขาจะใส่เนาะมาบางที ER เขาก็ใส่ให้เรานะฮะซึ่งว่าตัว complication เนี่ยก็จะเป็นตัวอาจจะมีเหมือนมีรอยแผลกดทับที่คางได้ หรือเป็นที่ไหล่ได้เนาะแล้วก็คนไข้ก็คือถ้ามีแบบพวก tracheos อะไรพวกนี้ก็ทำให้การดูแลยากลำบากมากยิ่งขึ้น ทีนี้คำถามคือไอ้ตัว clinical guideline ที่เด่นๆ Youmans เขายกมาถึง 2 ตัวนะฮะ ก็คือตัว National Emergency X-ray Radiography Utilization Study หรือก็คือชื่อยาวๆเนี่ยคือ NEXUS Criteria นะฮะ อีกอันนึงคือ Canadian C-Spine Rule ก็คือ CCR เนาะที่มันเด่นๆ 2 อันนะ จริงๆ แล้วเนี่ยใน overall trauma ทั้งหมดเนี่ย C-spine injury จริงๆ แล้วเนี่ยมี incidence แค่ 1.7%แค่นั้นเองเนาะถือว่าไม่เยอะนะฮะ แต่ว่าคนไข้ทุกคนก็จะใส่ hard collar อะไรมาก่อน ถ้าดูเราดูตาม ATLS เนาะ ABCDE จริงๆ แล้วเนี่ย NEXUS กับ CCR เนี่ยเขา validate tool เพื่อที่จะให้ exclude significant injury ตั้งแต่แรกเลย เพื่อจะได้รู้ว่าคนไหนจะเป็นต้องใส่ไม่ต้องใส่เพราะทรัพยากรมีจำกัดนะฮะ และต้องเอ็กซเรย์หรือเปล่า ไม่งั้นคนไข้ก็ต้องโดนเอ็กซเรย์ทุกคนถูกต้องไหมฮะ แล้วก็จะใช้ในการแนะนำว่าคนกลุ่มนี้ที่เป็น low risk patient trauma patient บางคนเนี่ย คนพวกนี้มันมีโอกาสเกิดตามติดตามไปดูใน paper เนี่ย มันมีโอกาสเกิด delay neurological deficit หรือว่ามี significant C spine injury ไหม เขาก็เลยแนะนำว่าคนกลุ่มไหนบ้างที่ต้องไปทำเอ็กซเรย์เนาะ ซึ่งจริงๆในการ detect significant injury แล้วเนี่ยเขาลองเก็บข้อมูลตัว CCR เนี่ย คนไข้1 8,924 คนดูเนี่ย จะเจอว่า sensitivity ถึง 100%ในการ detect ได้เลยนะ ตามชุดคำถามดังต่อไปเนี้ย ก็คือจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับ NEXUS criteria เนี่ย ที่มันมีโอกาส 93 sensitivity 93 ถึง1เกือบ 99%เนี่ย จริงๆ CCR นี่มี slightly greater sensitivity มากกว่าด้วยเนาะไอตัว Canadian C Spine Rule นะฮะ ทีนี้ตาม C Spine Trauma Figure 302-1เนาะก็คือ Youmans เขายกมา 2 อันว่าคนไข้กลุ่มไหนเนี่ยต้องไปทำเอ็กซเรย์บ้างนะฮะ ซึ่งตรงด้านขวาเนี่ยเขาก็คือเป็น NEXUS criteria ของเราเนาะ ส่วนด้านซ้ายก็เป็น Canadian C Spine Rule ทีนี้เรามาดูตรง NEXUS กันก่อนเลยเนาะ ก็คือจริงๆ Youmans มันเขียนผิดนะ ต้องเป็น abnormal นะฮะ ก็คือมันเป็นชุดคำถาม 5 ข้อนะครับ ซึ่งก็คือเอาว่ามีข้อใดข้อหนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี 5 ข้อเนาะ ถ้าคนไข้มีดังต่อไปนี้จะถือว่าเป็น high risk significant injury ทันทีเนาะ จะต้องไปทำ radiography แล้วก็ต้องใส่พวกตัว hard collar ไว้นะฮะ อันแรกเลยนะครับผมก็คือ posterior midline cervical spine tenderness เนาะ ตรงนี้ก็คือที่ต้องกดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เป็นกระดูกเนาะ แล้วคลำได้อยู่ตรงบริเวณส่วนหลังคอเนาะ การที่เราออกแรงกดตรงนี้ไปมันจะส่งแรง transmit ไปผ่านตัว facet joint ผ่าน body ตรงส่วนข้างหน้านะ ถ้าหากมี injury ligament หรือเป็นแบบ bone fracture อะไรพวกนี้อยู่เนี่ย มันจะกระตุ้นให้เกิดการปวดขึ้นมาได้หรือเป็น tenderness ได้เนาะ ซึ่งตรงนี้สำคัญนะฮะ แล้วคนไข้ที่มี intoxication อะไรพวกนี้เลยทำให้แบบว่าการตรวจจะเป็นไปได้ยากเนาะ ซึ่งตามกฎหมายเขาเอาเกิน 80 มิลลิกรัม per deciliter เนาะ แล้วก็ตัว focal neuro deficit เนี่ยพวกเรารู้ชัดเจนอยู่แล้ว อีกอันนึงก็คือ painful distracting injury เนี่ย ตรงนี้เนี่ย อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นอาการแบบแผลที่หน้าเยอะ แผลที่ไหล่อะไรพวกนี้ครับผม แผลแสบที่คอนะฮะ ซึ่งแล้วก็เหลืออาจจะมีแผลที่ตัวอะไรพวกที่ขาอย่างรุนแรงกระดูก open fracture พวกนี้มันทำให้คนไข้มีอาการปวดแล้วเขาไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นเนี่ยฮะ กลายเป็นว่าพอเราไปกดเจ็บตรงอื่น หรือลองถามคนไข้มีปวดคอไหมบางทีเขาก็ตอบไม่ได้นะครับผม ตรงนี้สำคัญมากเนาะ ก็คือเหมือน distracting นะฮะ ก็คือถ้ามุดตอบ yes สักข้อหนึ่งก็คือต้องใส่ hard collar ไว้แล้วเป็น radiography นะฮะ แต่ว่าถ้ามุดว่าไม่มี no นะฮะ ก็คือ อาจจะไม่ต้องไป radiography เลยก็ได้ คนไข้ก็คือไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยเนาะ อาจจะถอด hard collar ได้ก็ได้ฮะ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ Canadian C-spine Rule หรือ CCR เนาะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะดูก่อนว่าแบ่งเป็นหลายขั้นตอนนะครับเนื่องจากมันยาวมาก อันแรกคือจะดูก่อนว่าคนไข้ถือว่าเป็น high risk หรือเปล่า ถ้าเป็นน่ะมีแต่ข้อเพียงแต่ข้อเดียวเนาะคนไข้ก็คือต้องไปทำ radiography ทันทีเลยนะฮะซึ่งอันแรกก็อายุมากกว่า 65 อันนี้เขาเจอว่าแบบคนอายุมากกว่าเท่ากับ 65 นะฮะอันนี้คือเขาเจอว่ามันเทียบ คนไข้ได้ว่าเหมือนค่อนข้าง high risk เนาะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็น dangerous mechanism เนาะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะหรือว่ามีอาการ paresthesia นะครับผมมีอาการชานะฮะ ตรงบริเวณขาสองข้างพวกนี้เขาให้สงสัยว่ามี injury ไว้ก่อนนะพวกนี้จะเป็นต้องไปฟิล์มนะฮะ แต่ถามว่า dangerous mechanism นี่คืออะไรนะฮะก็คือจะเป็นชุดของสิ่งที่เขานั่งดูมาแล้วว่าไอ้พวกนี้คือ dangerous แล้วมัน เป็น high velocity high energy นะฮะซึ่งจริงๆแล้วข้อสอบเวลามาออกเนี่ยนะฮะเขาจะเอาไอ้ตรงเนี้ยมานั่งไล่เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำพูดเนาะเพื่อที่จะมาออกข้อสอบแล้วถามเรานะฮะ ออกอย่างเงี้ยแทบทุกปีเลยนะฮะอันแรกเลยนะครับก็คือตกจากที่สูงนะครับมากกว่า3มากกว่าเท่ากับ3ฟุตนะฮะ3 feet นะพูดที่ถูกนะฮะหรือมากกว่าบันได5ขั้นนะครับซึ่งจริงๆว่า3 feet เนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะ ก็ถ้ามาดูกันแล้วเนี่ยจริงๆลูกบิดประตูของเรานะครับสูงแค่90เซนแค่นั้นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยคือแค่ตกจากความสูงที่เกิน1ลูกบิดประตูแค่นี้นะฮะนี่ก็ถือว่าสูงแล้วฮะ ออกมาบางทีก็เป็น axial load to the head นะครับผมก็คือมีการหม่งอย่างเช่นพุ่งเหลาลงไปในน้ำอะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ขับขี่รถยานยนต์ที่มีความเร็วสูงเนาะซึ่งก็มากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ หรืออาจจะเป็นรถ roll over พลิกคว่ำได้หรือผู้โดยสารพุ่งตัวออกจากรถก็ได้เวลารถชนกันนะพวกนี้ก็คืออันตรายหมดอยู่ดีเนาะไม่ว่าจะเป็นตามขี่มอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ขี่ด้วยความเร็วเนาะหรือไม่ก็พุ่งออกจากรถบรรทุกแบบนี้นะฮะที่ชนกันเนาะ หรือไม่ก็เป็นการชนโดยรถอะไรที่เป็น motorized recreational vehicle เนาะก็คือเป็นรถที่เป็นการดัดแปลงให้เหมือนเป็นคล้ายๆยานยนต์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโกคาร์ทหรืออะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่าพวกนี้เขาบอกว่ามันเหมือน safety มันไม่ได้เหมือนเทียบเท่ากับรถทั่วไปนะไม่ได้มีแบบ ถุงไม่ได้มีแบบว่าตัวแอร์แบ็กอะไรพวกนี้ดังนั้นเนี่ยพวกอะไร injury ก็จะอันตรายมากขึ้นเนาะ หรืออาจจะเป็นพวก bicycle collision ก็ได้เพราะการขี่จักรยานอะไรพวกนี้มันค่อนข้าง high mechanism อะเนาะเวลาไปชนกับเขาเพราะมันเป็นเนื้อหุ้มเหล็กนะฮะเวลามันชนกันร่างกายว่าเหมือนร่างกายเราไปรับแทนเนาะแล้วส่วนใหญ่หลายๆทีเนี่ยด้วยความที่แบบมันเป็นแค่เหล็กโครงเหล็กบางๆเราขับไปเงี้ยเวลาตกบันไดตก ขอบที่สูงอะไรพวกนี้คอเราก็ไปกระแทกอะไรหักอะไรพวกนี้ได้นะครับผม จริงๆแล้วข้อสอบถามว่าออกยังไงนะก็จะเปลี่ยนคำว่าฟุต feet อะไรพวกนี้เป็นเมตรบ้างนะครับผมหรือเปลี่ยน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นไมล์ต่อชั่วโมงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มาแกล้งเราอะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้พอผ่านตรงข้อตรงนี้ไปได้นะฮะว่าแบบคนไข้คือถ้า yes ไปทำเนาะแต่ถ้า no นะฮะเขาก็จะมาดูว่าคนไข้อ่ะ มีเป็น low risk จริงหรือเปล่านะก็เป็นชุดคำถาม5อันอีกเหมือนกันเนาะ คือจะให้ดูว่าถ้าเป็นคนไข้เป็นแบบว่า simple rear end motor vehicle collision นะฮะก็แค่แบบว่าเป็นรถแค่ชนท้ายอะไรกันแค่นี้จริงๆรถที่ถูกรองรับมาให้รับแรงอะไรกระแทกอะไรพวกนี้ได้ดีกว่าอยู่แล้วเนาะมันและแถมไม่เกิดแบบพวกการความเร่งในแนวหมุนด้วยเนาะแบบนี้ก็น่าจะไม่รุนแรงอะไรมากนะฮะหรือไม่ก็คนไข้มาที่ ER นะครับผมคนไข้สามารถลุกนั่งได้เองนะฮะผม ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย พวกนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็น low risk เหมือนกันนะเพราะคนไข้เขามีอะไร injury มากเขาจะลุกนั่งเองไม่ไหวเนาะหรือ ambulatory at any time ด้วยนะครับหมายถึงว่าเขาแบบปวดฉี่ลุกไปเข้าห้องน้ำเองอะไรก็เอ๊ะแบบนี้มันไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับ เพราะส่วนมากเนี่ยเวลามี significant injury อะไรเนี่ย คนไข้จะต้องเป็นแบบ immediate pain เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เขาจะไม่ค่อย delay ไปนะฮะ อย่างเช่นบอกว่า เอ้ย2-3วันค่อยมาปวดคอมากทีหลัง อันนี้ส่วนใหญ่เป็นกล้ามเนื้อ muscle strain นะครับผม อะไรพวกนี้เป็นต้นเนาะ เห็นไหมอย่างที่พูดนะฮะ แล้วก็ถ้าคนไข้ไม่ได้มีกดเจ็บบริเวณหลังคอพวกนี้ไม่เป็นไรนะฮะ ทีนี้อีกอันหนึ่งถ้าเขาบอกคนไข้มีตามนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราลองให้คนไข้ลอง หมุนคอตัวเองดูนะครับผมให้คนไข้ลองทำเองนะฮะ ถ้าคนไข้สามารถหันซ้ายหันขวาได้ 45 องศาแต่ละข้างเนี่ย แบบนี้แล้วไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรเนาะ แบบนี้เรียกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรละ คนไข้ก็สามารถไม่ต้องไปทำฟิล์มอะไรได้ แล้วก็ถอด hard collar ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องใส่เลยเนาะ อันนี้เห็นไหมครับเราไม่ต้องเอ็กซเรย์เลย ถ้าเราตอบตามชุดคำถามนั้นตอบไปนี้ได้นะ คนไข้ก็กลายเป็นว่าเป็น hard collar clearance ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ ทีนี้มัน จะมาอยู่ตรงที่ว่า ตาม NEXUS Criteria กับตัว CCR นะเนี่ย ที่เขาบอกว่าต้องทำ radiography เนี่ย จริงๆแล้วเราต้องทำอะไรกันแน่เนาะ ก็วันนี้จะมาตอบคำถามทั้งหมดเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วต้องทำอะไรกันแน่นะฮะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย อันแรกเลยที่เราพูดถึงก็คือ multi detector CT spine เนาะ ซึ่ง multi detector ก็คือมันจะได้คัดได้ไวเนาะ เพราะในคนไข้ setting trauma บางทีต้องไปทำอย่างอื่นต่อนะฮะ แล้ว thickness ที่ควรทำเนี่ยก็ควรจะอยู่ที่ 1-3 มิลด้วยเนาะ ไม่ควรมากกว่านี้นะฮะ เพราะว่าการที่ตัดมากกว่านี้ทำให้ miss พวก small fracture อะไรพวกนี้ได้เนาะ ก็คือ ถ้าลองเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยฮะ ก็คือเขาจะเจอว่าเป็นสิ่งเนี้ย sensitivity กับ specificity ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 99.9%แล้วก็ negative predictive value เขาอยู่ที่ 100%เลยเนาะ สิ่งนี้มันบอกว่าอะไร บอกว่าถ้า CT C spine negative for fracture แล้วเนี่ย negative predictive value 100%ก็คือจะไม่มีคนไหนที่พลาดเลยนะครับผมว่าแปลว่าไม่มีหลุดไปเลยจริงๆนะ สามารถเคลียร์ได้เลยทันที ซึ่งก็มีpaper มากมายนะครับ ดังต่อไปนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ guideline ปี 2009 หรือพวกแถวปี 2013 2016 อะไรพวกนี้ที่เขาติดตามดู multi institutional อะไรพวกนี้เลยเป็น trial นะฮะ level 1 เลยนะฮะเขาเจอว่าการที่ negative CT spine เนี่ย มันเพียงพอแล้วที่จะใช้บอกเป็น spinal clearance เนาะซึ่ง spinal clearance นี่บ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่าคนในคนไข้กลุ่มนี้เนี่ย คือไม่ต้องสนใจเรื่องนี้แล้ว สามารถถอด hard collar อะไรได้เลย คนไข้คือปลอดภัยเลย และอีกอย่างหนึ่งความคิดความเชื่อในเก่าๆที่พูดว่าเฮ้ยจำเป็นต้องไปทำ flex extend เพื่อดู ligament ในอนาคต หรืออาจจะเป็น MRI อะไรพวกนี้ ไม่จำเป็นเลยนะครับผม เพราะว่าการที่เราดู CT เนี่ยมันเห็น alignment เห็นอะไรได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ ถ้าไม่เห็น fracture ถือว่าไม่มีแน่ๆนะฮะ แล้วก็การใส่ต่อให้คนไข้โคม่าอะไรก็ตามไม่ได้สติเนี่ยนะฮะ เราก็ไม่ต้องสับสนนะฮะ คนไข้กลุ่มนี้คือเราสามารถถอด hard collar ได้เลยนะครับ ถ้า CT C spine เขา negative นะครับ ย้ำนะฮะ แล้วเขาก็ลองเก็บข้อมูลติดตามดูนะครับ บางคนยังกังวลอยู่นะฮะ ก็คือ 12,754 คนเนี่ย ติดตามดูไปเรื่อยๆเลย ไม่เจอว่าคนไข้มี instability ในอนาคตเลย หรือมี delay neurological deficit ด้วยซ้ำเลยนะครับ ความรู้ใหม่เลยนะฮะ ต่อไปนะครับผม MRI นะครับ ก็คือจริงๆ แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรเนาะ ก็คือมันจะใช้ไว้ใช้ดู detail ligamentous injury แค่นั้นเองนะฮะ หรือคนไข้ที่มี cord compression หรือ neuro deficit ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตรงคอเราก็ต้องส่ง MRI ถูกต้องอยู่แล้วใช่ไหมครับผมตรงนี้เพราะอาจจะแบบมีการกด cord compression หรือมี fracture อะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าการส่งทำ MRI แต่แรกเลย ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆที่ไม่น่าจะมีแบบนี้นะฮะ ก็ไม่น่ามีเนาะ หรือบางคนอย่างเงี้ยนะฮะ CT C spine negative ไม่เห็น fracture ไม่เห็นอะไรนะ แต่คนไข้ยังปวดคออยู่มากเลยพวกนี้เป็นต้นเนี่ยเขาก็แนะนำว่าควรส่งหน่อยเนาะ แต่บางทีก็เจอแบบนี้นะฮะ ส่วนไอ้ plain film C spine นะครับ หรือ dynamic ที่ว่า flex extend นะเนาะ จริงๆเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามันแบบเก่าไปแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องทำแล้ว guideline หลายอันนะครับผมก็คือคิดว่าการส่งคนไข้trauma ไปทำ C ฟิล์ม C spine พวกนี้ไม่จำเป็นต้องไปทำด้วยซ้ำแถมไม่เสียเวลาด้วยนะครับเขาเลย recommend against เลยนะครับผมในการไปทำพวกนี้ไม่ใช่ความเชื่อเก่าๆแล้วเนาะ แต่ตรงนี้เราก็ต้องดูอีกทีนึงนะฮะ เพราะว่าถ้าบางโรงพยาบาลไม่มี CT อะไรอย่างเงี้ยก็ฟิล์ม C spine ก็ยังเป็นต้องใช้อยู่เนาะที่เขาไม่ให้ทำเพราะว่ามันเสียเวลาแล้ว CT C spine มัน superior กว่าแค่นั้นเองนะฮะและแถมมันไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ แม้ทั้ง flex extend ก็ตามนะครับผม จะไปบอกกันว่าทำไมนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างของฟิล์ม C spine เนาะเป็น lateral cross table เนาะอันนี้ก็มีวิธีการอ่านมากมายเนาะเราไม่ใช่ดูกระดูกหักดู alignment เสียหายอย่างเดียวเนาะ จริงๆ เราสามารถดูพวก soft tissue ในส่วนข้างหน้าด้วยเนาะที่ช่วยบอกพวกตัว fracture hematoma อะไรพวกนี้ได้นะฮะแต่เนี่ยเป็นฟิล์ม C spine ค่อนข้างสวยครับ เพราะใน setting trauma จริงๆเราจะไม่เห็นถึง C7 แบบนี้นะ บางทีไหล่คนไข้มาบังสายนู่นสายนี่มาบังความหนา hard collar บางรุ่นไม่ได้มาบังเป็นต้นนะครับผมก็กลายเป็นว่าทำให้เราดูเห็นแล้ว miss ได้แล้วข้อมูลแทบไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะ ส่วนนี้เป็น CT C spine เนาะที่ทั้งแบบเป็น window ธรรมดาแล้วเห็นเป็น bone window เนาะจะเห็นได้ว่าค่อนข้างละเอียดชัดเจนมากนะครับ นี่เอาแค่sagittal ให้ดูนะครับ จริงๆ มันสามารถดูได้ถึงขนาดนี้เลยเนาะเห็นว่าเออเป็นการแตกแบบไหนเป็นแบบ Jefferson fracture หรือเปล่าแบบนี้lateral แม้แตกแค่ไหนมี involve เข้าไปในตัว transverse foramen หรือไม่เป็น dens fracture หรือเปล่าเป็นต้นนี้นะฮะแถมใช้ดูไอ้พวกตัว ligament ในระดับหนึ่งด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการวัดพวกแบบ CCI interval เอย ADI interval เอย power ratio อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เห็นไหมครับว่ามีประโยชน์มากเลยแค่ CT นะฮะ แถมช่วยบอก ligament เบื้องต้นได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องไปทำ MRI เลยเนาะ ต่อมานะครับ ก็ถามว่าอ้าวฟิล์ม C spine มันยังไงนะฮะ เรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่เราสอนเราเรียนกันมาได้รับการสอนกันมาเนาะ ก็คือจะเห็นว่าแบบฟิล์ม C spine มีประโยชน์อยู่นะ ก็ให้ทราบไว้แล้วกันว่าจริงๆแล้วฟิล์ม C spine เนี่ยมัน detect ได้แค่ 60-80%ของ fracture แค่นั้นเอง ในบาง paper ก็บอกว่าแค่ 23-73%เองแค่นั้นนะครับ ก็แกว่งกันไปเนาะ แต่คือมันค่อนข้างกว้างมากเนาะ จริงๆเนี่ยเขาพบว่าหลายๆ ครั้งที่ C ฟิล์ม C spine ไปเนี่ยนะฮะก็คือเจอว่าปกติดูเหมือนปกติแพทย์ให้ผ่านไม่ว่าจะเป็นแพทย์ specialty ดูอะไรเองเลยนะฮะ ก็คือว่า 25%จากในนั้นอ่ะจริงๆ ก็คือเป็น unstable injury นะครับ พลาดไปนะครับผมเยอะอยู่นะครับ1ใน4เลยเนาะคนไข้วันหนึ่งมา 4 คนเราพลาดไปคนหนึ่งทุกครั้งนะฮะ sensitivity เนี่ยจริงๆ ก็คือที่ overall อยู่ที่ 33-71%แค่นั้นเองเนาะคือเทียบกับ CT spine ที่ 99.9%นั้นไม่ได้เลยนะฮะ นี่ครับถ้ามาดูตาม Youmans บท 302 เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีประโยคที่ว่าเนี่ย guideline ปัจจุบันว่ายังไงนะฮะขยายมาให้ดูเลยเนาะเขาก็บอกว่าเนี่ย ก็คือคิดว่าไม่จะ recommend against นะไม่จำเป็นต้องทำแล้วเนาะ และตัว dynamic film นะครับผมก็คือจริงๆแล้วเรียกว่าไม่จำเป็นด้วยก็ตามนะครับผมที่แบบว่าทำ flex extend อะไรจริงๆ ไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะฮะ Youmans บทนี้ต้องการบอกอะไรเนาะก็คือสรุปว่ามัน discourage ครับผมก็คือฟิล์ม C spine ธรรมดาทั้งหมดเนี้ยอย่าไปทำเลยเพราะมันเทียบ CT ไม่ได้เหตุผลเป็นอย่างนี้นะฮะ และคำถามนะครับผมเป็นคำถามจากทางบ้านเคยถามมารวมถึงน้องผมบางคนถามมาเนาะแบบตอนนี้เขา practice อยู่เนาะคือว่าเอ๊ะมี CT C spine negative แล้วเนี่ย มันไม่เห็น fracture เลยเนี่ยเนาะ แต่ว่ามีอาจารย์เคยบอกว่ามันไม่ได้เห็น ligament นะครับ ดังนั้นก็ต้องใส่ hard collar ไว้ก่อน แล้วค่อยให้คนไข้ไปทำ flex extend dynamic film อยู่ดีกลัวอะไรแบบนี้นะฮะ ถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้มันจะว่ายังไงอาจารย์ก็ฟังดูมีเหตุผลนะ CT ไม่เห็น ligament นี่ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ CT spine อย่างเดียวเพียงพอในการ clearance collar จริงนะครับเขาเลเวล1นะครับเขาเก็บเป็นหมื่นคนเนาะ เราคงยังไม่เคยเจอคนไข้เป็นหมื่นคนนะฮะ ก็ต้องเชื่อเขาเนาะ คือจริงๆแล้วเหตุผลดังต่อไปนี้นะฮะ CT C spine นะครับมันเห็น alignment ได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มันเห็น facet subluxation ก็ได้นะครับ นอกเหนือจาก fracture ด้วย อีกอย่างหนึ่งฟิล์ม Flex Extend Dynamic Film Spine เนี่ยถ้า reference ตามหน้าที่ 2485 คือบทเดียวกันเนี่ยนะฮะ ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคนไข้ setting trauma อะไรพวกนี้หรือ multiple trauma นะฮะ ไอ้ pain กับ muscle spasm พวกนี้มันจะ confound ฟิล์มนี้ครับทำให้คนไข้อะเขา limit range of motion ของไอตัวฟิล์ม flex extend อีกเพราะจริงๆฟิล์ม flex extend เนี่ยถ้าจะให้ adequate เนี่ยมันต้องทำ angulation ได้เกิน 30 องศานะฮะ คนไข้บางทีคอมันเกร็งใส่ hard collar ก็ทำไม่ได้ครับผม สติไม่เต็มที่อะไรพวกนี้เป็นต้นเนาะ และส่วนใหญ่นะด้วยความที่ไหล่คนไข้มันยกมันเกร็งอะไรแบบเนี้ย กลายเป็นว่าเหมือนทำให้เห็นไม่ entirely ไม่ adequate อีกนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือก็เคยมีคนแบบนั่งพิสูจน์สิ่งนี้เก็บเรื่อง flex extend จริงๆเลยว่ามันเจอ instability ที่เกิดจาก ligament injury ได้เยอะแค่ไหนนะครับ คือเจอได้แค่ 5-9%แค่นั้นเองนะครับ ที่จะ detect ได้นะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าคนไข้ instability 100 คนน่ะเขาเจอแค่ 9 คนแค่นั้นเองนะครับ ก็คือถือว่าแย่ค่อนข้างแย่มากเลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ย นับมาถึงตรงนี้เนี่ย Youmans เขาก็เลยบอกเลยว่า การทำ dynamic radiography ใน acute period เนี่ยจริง ๆ แล้วคือไม่ได้ช่วยให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเลยนะฮะ และบางครั้งในคนไข้ที่ตื่นไม่ค่อยดีเนี่ย การที่เราไปฝืน คนไข้ทำเองหรืออะไรพวกนี้เรื่องไปจับคนไข้ทำเองซึ่งนี่อันตรายเนาะทำให้แย่กว่าเดิมอีกเนาะซึ่ง reference ก็มีนะฮะตาม guideline ปี 2009 กับปี 2013 นะที่เขาทำดูเรื่องนี้เนาะไปตามอ่านดูตามข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็มีคนถามต่อว่าเอาแล้วในชีวิตจริงถ้าเราไม่มี CT เนี่ยเราควรส่ง C spine film AP lateral อยู่ดีใช่ไหมหรือควรจะ refer ไปทำ CT C spine เนาะ ก็จริงๆแล้วคือเราควรทำฟิล์ม C spine lateral AP lateral ไปดูระดับหนึ่งนี่แหละเนาะก็คือบางทีถ้ามันแบบ CT spine มันไม่มีอย่างน้อยก็เราทำฟิล์ม C spine lateral ก็ได้ ซึ่ง sensitivity มันก็มีระดับหนึ่งเนาะ ก็คือถ้าเรามาดูกันตามแบบประเทศไทยก็คือปี 2548 นะเขาได้ตีพิมพ์เรื่อง แนวทางการรักษาการบาดเจ็บกระดูกสันหลังส่วนคอนะครับ ซึ่งเป็นของการตีพิมพ์ร่วมกันนะฮะซึ่งก็คือ สอดคล้องกับไอ้ตัว Canadian C Spine Rule ของเรานะฮะ ก็คือเราสามารถไปตามอ่านดูได้นะฮะ อย่างเช่นผู้ป่วยรู้สึกตัวดีสื่อสารได้ถูกต้องสามารถเคลื่อนไหวศีรษะคอทุกทางด้วยตัวเองได้แบบนี้โดยไม่เจ็บปวดนะฮะ ไม่ได้มีอ่อนแรง neuro deficit อะไรยืนหรือนั่งได้ตามปกติพวกนี้ฮะ ก็บอกถ้ามีครบทุกข้อแล้วพวกนี้ก็คือสามารถถอด hard collar เองได้เลยนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ซึ่งเขาก็adapt มาจากตัว CCR นี่แหละนะครับผม แต่ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งที่มันผิดปกติไปเขาแนะนำให้ไปตรวจเช็คเพิ่มเติมนะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะออกปีที่มันค่อนข้างล่าสุดมานะครับ แต่ปัจจุบันผมลองไปเปิดเช็คดูยังไม่เจอนะครับผมที่ตีพิมพ์นะฮะที่เป็นของ รายวิทยาลัยเนาะ ทีนี้นะฮะ ผมก็รายละเอียดเพิ่มเติมของ guideline ของ C Spine Injury ของประเทศไทยนะครับ ปี 2548 เนี่ยเขาก็แบ่งคนไข้เป็น 3 กลุ่มนะฮะถ้าสงสัยว่ามีอะไรพวกนี้ไว้ก่อนนะฮะตามเมื่อกี้ ก็คือให้ immobilization ไว้ก่อน แล้วเขาก็ลองแบ่งคนไข้เป็นว่า คนไข้แบบตรวจร่างกายได้ normal แต่มีปวดคอนะฮะเขาแนะนำว่าให้คนนี้ไปทำฟิล์ม lateral cross table เนาะถ้าหากว่าเจอสงสัยมี abnormal soft tissue บวมอะไรพวกนี้ก็ให้ส่ง refer ไปต่อมี fracture dislocation ฮะแต่ถ้าสมมติว่า lateral cross table ไม่เห็นอะไรผิดปกตินะฮะเขาก็บอกว่าให้คนไข้ฮะลองทำ flex extend นะครับผม active cross table lateral flex extension นะครับผมซึ่งก็คือถ้าดูก็คือจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะของในตัวของเขานะฮะซึ่งมันช่วยบอกอะไรช่วยบอกว่าให้คนไข้ลองทำเองนะฮะถ้าคนไข้สามารถทำเองได้ lateral flex extend ได้ดีเนี่ยก็เลยคิดว่าสามารถถอด พวก hard collar อะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจหรือผิดปกติก็ต้องส่งไปต่อนะส่วนคือจะถอดได้จริงๆค่อนข้างยากมากนะครับผมแต่ถ้ามาดูกันว่าอ้าวแล้วคนไข้มี neuro deficit ละอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ควรใส่ไปต่อนะครับผมอย่างเช่นคนไข้ neuro deficit นะฮะหรือว่าถ้าคนไข้แบบว่าไม่มีสติตื่นไม่ตื่นอะไรเงี้ยหรือกินเหล้าอะไรพวกนี้นะครับผม ไอ้ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะไม่ให้ถอดเลยนะครับผมให้ใส่ไว้ตลอดนะฮะแล้วติดตามดูไปก่อนเนาะ ก็คือถามว่าพิจารณาเรื่อง clearance hard collar นะฮะก็เป็นอย่างที่พูดเลยเนาะ ยังปวดคออยู่ไม่มี neurological deficit นะฮะเขาให้ทำ lateral cross table นะฮะหากไม่เห็นอะไรหักเนาะเขาจะทำ dynamic film ให้คนไข้ทำเองนะฮะหากออกมา normal ถอดได้นี่พูดเมื่อกี้เลยนะฮะ แต่ถ้าคนไข้อ่ะตื่นไม่ดีเขาจะไม่ถอด collar ออกเลยนะครับที่ผมสรุปไว้ให้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตรงส่วนต่อไปนะฮะ ส่วนที่เป็น thoracic กับ lumbar บ้างว่ายังไงเนาะ ก็thoracolumbar จริงๆเขาบอกยังไม่มีเหมือนมีtrial ที่ใหญ่ชัดเจนนะฮะ ดังนั้น evidence base ที่เขามาพูดใน Youmans เนี่ยจะเป็นแค่ level 2 แค่นั้นเนาะ reference ผมก็ห้อยให้ข้างล่างแล้วนะฮะ ก็คือจะเป็นของ Eastern Association for the Surgery of Trauma Guideline Recommendation Level 2 เนาะเขาก็บอกว่าถ้าคนไข้มี thoracic หรือ lumbar pain ข้อใดต่อไปนี้นะฮะ มี neurological deficit นะฮะ มี high energy mechanism นะฮะ แล้วก็มี distraction injury เนาะ หรือก็มี intoxication อะไรพวกนี้เนี่ย คนนี้ก็คือเขาบอกให้ไปทำ CT TL spine เนาะ การส่งฟิล์มธรรมดาพวกนี้ไม่มีประโยชน์นะครับผมเขาบอกว่ามันค่อนข้าง complex มาก แล้วก็พวกเนื้อมันค่อนข้างหนามากนะครับผมดูยากนะครับผม ดังนั้นก็คือ แต่ถ้ามุดไม่มีตามดังต่อไปเนี้ยก็คือ off ไอ้พวกตัว spinal board อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำ radiography เนาะ ดังนั้นเนี่ยพออ่านมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว Youmans จะแนะนำเราอย่างไรนะฮะ คือ Youmans ก็ทำตารางที่ 302-2 ขึ้นมาเนาะ คือเขาพยายามเอาไอ้ตัว Canadian C Spine กับ NEXUS มารวมกันนะฮะ แล้วทำเป็น suggestion ของเขาเองเนาะ เราจะเห็นสิ่งที่คล้ายกันอย่างเงี้ยตอนที่อ่านบท AVM นะฮะ แล้วบางทีก็ทำให้เรางงกว่าเดิมนะฮะ แต่ก็ดีแล้วฮะ คือสิ่งนี้มันจะใช้ได้ทั้ง cervical รวมถึง thoracolumbar ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ แล้วก็คิดตามเขาดูเนาะ ก็ถ้ามาดูตั้งแต่แรกเลย เขาก็เหมือนเอา NEXUS กับตัว CCR มายำรวมกันนะครับผม ก็คือจะเห็นว่าถ้าคนไข้อายุมากกว่า 65 ปี มี immediate neck pain หรือ back pain tenderness อะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ delay นะฮะ ที่ไม่ใช่ muscle เนาะ ไอ้พวกนี้จะเป็นอะไรที่อันตรายเนาะ มี neurological deficit มี distracting injury Glasgow Coma score น้อยกว่า 15 intoxication high energy mechanism of injury เนี่ย คือถ้ามีดังต่อไปนี้สักข้อหนึ่งนะครับผมก็คือต้องไปต่อเลยเนาะ ต้องทำ CT spine แน่นอนนะฮะ แต่การที่เราจะเคลียร์ได้คือต้องไม่มี 7 ข้อนี้เลยนะครับผมก็ถึงจะให้ถอด collar ได้นะครับ Youmans เขาว่าอย่างนี้นะฮะ ทีนี้พอไปดูต่อนะฮะ เห็นว่า ถ้า yes นะครับผมมีสักข้อหนึ่งเขาก็คือแนะนำว่าให้ทำ CT C spine เนาะอย่างที่คุยกันนะ thickness ต้องอยู่ที่ 1 มิลถึง 3 มิลนะครับผม ส่วน thoracic กับ lumbar เนี่ยก็จำเป็นจะต้องแบบทำ reconstruction กับ chest abdomen screening scan ไปด้วยนะฮะ ซึ่งก็คือถ้าเจอมีผิดปกติอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับผม ก็ตาม Youmans ถ้าเราไปอ่านพวกเรื่องเกี่ยวกับ TLICS score SLICS score อะไรพวกนี้เพิ่มเติมหรืออาจจะเป็น AO classification นะฮะเขาแนะนำว่าทำ CT เจอ fracture เดียวไม่พอนะฮะ ควรจะทำ MRI พวกเช็คพวก ligament อะไรพวกนี้ด้วยเนาะแม้กระทั่ง posterior border ของตัว thoracolumbar ที่ injury นิดเดียวนะฮะ ถ้าเขาเจอว่ามีพวก PLL injury ด้วยเนี่ย เขาจะเจอว่าพวกนี้ทิ้งไปในอนาคตนะฮะ จะมีพวกตัวแบบ progressive kyphosis ในอนาคตได้เนาะ ดังนั้นอ่ะเรื่องนี้Youmans จะบอกว่าควรทำ MRI ด้วยทุกคนนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับไปดูกันต่อเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าทำ CT ไปไม่เจอ injury ล่ะจะเป็นยังไงนะ ก็แบ่งคนไข้อีกอันแรกมาดูกันเลยนะครับว่า ถ้าคนไข้ตื่นดี neuro deficit ไม่มี แต่คนไข้ยังมีอาการปวดคออยู่เนี่ย ซึ่งแบบปวดเยอะเนาะมีกดเจ็บอยู่อันนี้เขาเลยแนะนำว่าให้ไปทำ MRI เช็คดูไหมหรือ flex extension ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ไปเช็คเพิ่มแล้วใส่ collar ไว้ก่อน แต่ถ้า thoracolumbar ยังมีกดเจ็บอยู่นะฮะ ก็ทีตามอาการนะส่วนใหญ่ไม่น่ามีอาการอะไรนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะหรืออาจจะไป MRI เช็คก็ได้ถ้ายังมีการแบบปวดเรื้อรังอะไรพวกนี้อยู่เนาะ แต่ถ้าคนไข้ตื่นดี ครับผม แต่ว่ามี neuro deficit อันนี้ก็แน่นอนแล้วฮะ ถ้าเป็นตรง C ก็จะเป็น quadriplegia หรือ weak ขาอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมฮะปวดร้าวลงคอพวกนี้ก็ต้อง MRI เช็คอยู่แล้วเนาะ หรือถ้าสมมติว่าเป็น TL injury แล้วเราเจอว่าแบบ เอ๊ะ CT spine ไม่เจออะไร แต่ว่าอ้าวขา weak สองข้างเนี่ยต้อง MRI เช็คแล้วครับมันจะ superior กว่าเนาะ แต่ถ้าอันนี้เป็นประเด็นนะที่ แตกต่างกับ guideline เนาะแตกต่างกับ guideline ของประเทศไทยต่อปี 2548 นะก็คือจะเจอว่าถ้าคนไข้เอาไม่มีสติล่ะ ตรวจไม่ได้ล่ะ แต่ลองตรวจร่างกายดู M4 M5 คนไข้มีกระดิกแขนขาทั่วๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแบบนี้ก็สามารถอนุมานให้ remove cervical collar ได้เลยนะครับ ทีนี้ take home message คืออะไรนะฮะ ก็ Canadian C spine rule เนี้ย sensitivity ก็คือเกือบ100%เลยนะครับผมใน detect significant injury นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปทำฟิล์มทำอะไรพวกนี้ให้ฟิล์มจัดการให้เนี่ย บางทีการที่เราท่องในสิ่งนี้ไป แล้วก็เปิดดูguideline พวกนี้แล้วเช็คคนไข้ก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น clinical C spine clearance นะฮะ จะได้คนไข้ไม่ต้องไปฟิล์มให้นั่นเนาะ แต่ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่หน้าที่ของเราเขาจะเป็นหมอ ER ในโรงพยาบาลหรือ intern ที่เราดูให้จัดการไปก่อนนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถามว่าเอาแล้ว Canadian C spine rule ถ้าเป็นสิ่งที่ต้องจำเนี่ย บางคนรู้สึกว่ามันยาวยังท่องไม่ได้มันเป็นไรไหม ผมว่าไม่เป็นไรครับอย่าไปฝืนท่องยกเว้นตอนที่จะไปท่องสอบนะฮะ ก็ผมใช้เทคนิคแบบว่าถ้าเรามีมือถือเนี่ยยุคนี้นะฮะเราก็เปิด Google ตอนลงไปดูคนไข้ทุกครั้งนะครับ เปิดบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้เองนะครับผมโดยเฉพาะ Dangerous Mechanism นะครับกลับไปท่องกันด้วยนะครับอ้อสอบชอบเอาคำพวกนี้มาแกล้งเนาะ ส่วน Hard Collar เนี่ยเราอย่าคิดว่าไปใส่นานๆแล้วมันดีเพราะกลัวไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าใส่นานแผลกดทับกดเส้นเลือดดำที่คอความดัน ICP สูงนะครับดังนั้นนะถ้าไม่จำเป็นควรรีบถอดออกนะครับอย่าใส่ไว้เพียงเพราะหมอกลัวแทนคนไข้นะฮะว่ากลัวจะเป็นนู่นเป็นนี่เลยใส่ไว้ก่อนนะฮะ ส่วน CT C spine negative for fracture เนี่ยคนไข้มีหรือไม่มีสติจริงๆเราสามารถถอด hard collar ออกได้เลยนะครับ ถ้าตามแบบ evidence base วันนี้นะฮะ ส่วนฟิล์ม flex extend C spine จริงๆเนี่ยไม่มีความจำเป็นอะไรเลยใน setting acute setting นี้นะครับผมไม่จำเป็นเลยเนาะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดไปนะฮะแต่ยูแมนพูดสั้นๆก็คือเขาบอกว่าเนี่ยในเด็กที่เล็กๆเนี่ยเนาะถ้าอายุเกิน 8 ปีเนี่ยเขาบอกก็ใช้พวก guideline management C spine ตามคนไข้ผู้ใหญ่ได้เลยนะที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ในเด็กอายุ 8 ปีบางทีถ้าเราเจอแบบกระแทกที่คอมาแล้วปรากฏว่ามี neuro deficit แต่ เอ็กซเรย์ไปไม่เจออะไรผิดปกติ ให้ระวังไอ้เรื่อง SCIWORA นะครับผม ก็คือมันย่อมาจาก spinal cord injury without radiographic abnormality นะฮะ ซึ่งพวกนี้เขาอธิบายว่าในเด็กน้อยกว่า 8 ปี พวกนี้มันจะเกิดจาก hyper elasticity หรือ hypermobility จากอายุของเขานะฮะ บางทีมันเหมือนเกิดคล้ายๆเหมือนเราหักกิ่งไม้นะกรึบเดียวอย่างเงี้ยกิ่งไม้ข้างนอกไม่หักอะไรแต่จริงข้างในมันช้ำไปแล้วนะก็คือตัว spinal cord นะฮะ พวกนี้ต้อง MRI เนาะ นอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าไม่เจออะไรแบบนี้ก็คือ protocol management เหมือนผู้ใหญ่ที่กล่าวมาเลยนะฮะ